ท่านสาธุชนุตบริษัททั้งหลาย <c oughs> วันนี้มาพูดกันถึงเรื่องการฝึกทิ่ปิจคุยานต่อวันนี้แล้วได้พูดตามแบบในวิสุทธิมรต่พระพุทธโคสาจารย์ท่านตรัสหรือว่ารถเจนาไว้ความจริงท่านก็พูดไว้เป็นสองใน ว่าตามแบบฉบับที่กลับวมาแล้วเมื่อกี้นี้หมายถึงว่าอาธิกรรมมีกลบบุคคลคือว่าบุคคลที่ไม่เคยได้ทิพยคุย,ยานมาในการก่อนก็ต้องฝึกกันแบบนั้นถ้าไม่ฝึกกันแบบนั้นมันก็ไม่ได้ต่วความจริงกว่าจะได้ก็แสงขินเป็นการเริ่มต้นจริงๆ ว่าจะคลำภาพไฟพบเป็นคนนานก็จะทรงได้เป็นคนนานรู้สึกว่าต้องใช้กำลังใจเข้มแข็งมาก <c oughs> แต่ถ้าจะว่ากันไปจริงๆมันก็ไม่ใช่ของหนักเราไปกินเหล้าเมายาสิยลำบากยิ่งกว่านั้นไปฆ่าสัตว์ชีวิตไปก่อเรื่องก่อราไปเที่ยวกลางคืนเที่ยวผู้หญิงยิงเรือไปเที่ยวบามันหนักกว่านั้นมาก <c oughs> ไปทำการเมสไม่ช้าจาันไปทำอธินาทานรักขโมยของเขาไปโกโหกหมดเทจอารมณ์มันหนักกว่าน,นี้มากนั่นเป็นอารมณ์ของความชั่วทำไมเราจรึงทำได้ตอนนี้เรามาทำในด้านอารมณ์ของความดีก็ไม่ต้องลงทุนอะไรจะอยู่ที่บ้านก็ได้อยู่ที่ทำงานก็ได้อยู่ที่ไร่นาสาทงก็ได้มันอยู่ที่ไหนก็ได้ เดินอยู่นั่งรถอยู่นั่งอยู่เป็นเกวียนนั่งอยู่บนหลังควายนั่งเป็นเครื่องบินนั่งอยู่ในเรือดำนำ้ํานั่งในเรือรถก็ทําได้ทุกอย่างทุกขณะไม่เห็นว่าแปลกไม่มีความจําเป็นไม่ต้องเลือกที่ไม่ต้องเลือกเวลาไม่ใช่ว่าเวลาที่จะสร้างสมาธิต้องไปนั่งคาตมาดเข้าสมาธิแต่มือซ้ายมือขวาซ่อนมือซ้ายตั้งกายให้ตรง ถ้ายังมีท่าอยู่แบบนี้แล้วก็นานกว่าจะได้กินดีไม่ดีชีวิตนี้ทั้งชีวิตไม่มีโอกาสจะได้กินเลยเพราะว่าท่ามากเกินไปเราเป็นนักปฏิบัติเพื่อความเอาจริงไม่ต้องไปห่วงท่าเราห่วงอยู่ที่อารมณ์ใจเป็นเรื่องสำคัญ นี่ตำหรับท่านพุทธโรสาจารย์ท่านพูดไว้อีกในหนึ่งว่าถ้าบางคนที่เคยได้ทิพจุขยานมาในการก่อนก้นนี้เวลาปฏิบัติไม่ยากคำว่าไม่ยากเพรอะไรเพราะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งเพ่งนั่งเพ่งอะไรให้มากมายนัก เพียงได้เห็นแสงไฟจิตจับแสงไฟนิดหนึ่งพอใจในแสงไฟเห็นสีขาวพอใจในสีขาวเห็นแสงสว่างจิตพอใจในแสงสว่างอารมณ์เดิมมันก็เข้าวรวมตัวนี่แตที่เด้กล่าวว่าบาร,รมีของเราความดีของเราที่สร้างสะสมไว้ที่พระพุทธเจ้าท่านบอก เมื่อดนสร้างบารมีสะสมมาทึกเสียสงไข่กาไรแสงกลับมันรวมตัวกันทีละน้อยละน้อยแล้วมันก็มากตอนนี้จะเห็นได้ว่าพระธรรมคาสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภ่ายเจ้าตอนนี้เป็นจะปรากฏจริงคือนั่นหมายความว่าถ้าบุคคลใดเคยได้ทิพยคุยานมาในการก่อนตัวอย่างนี่มีเยอะ มีเยอะเห็นแสงสว่างเห็นสีขาวเห็นแสงไฟพอใจเกิดขึ้นเป็นอนมตะได้ทิพยกุยานเวลานี้ที่พูดนี่ก็มีเด็กผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเด็กผู้ชายสองคนที่บิดามารดาพามาหาอายุเจ็ดขวบทั้งนั้นเด็กผู้หญิงก็อายุเจ็ดปีเด็กผู้ชายก็อายุเจ็ดปีสําหรับเด็กผู้หญิงคนนี้คุณพ่อ เป็นนักเจริญพระกรรมาฐานเอานางสีน้องพ่อปานเป็นครูเมื่อก่อนที่ท่านยะนอนท่านก็ภาวนาว่าพุโทโธนั่งสมาธิตามสมควรนี่เวลาลูกสาวท่านก่อนจะหลับท่านก็บอก,กบลูกสาวของท่านให้ภาวนาว่าพุโทโธทักสามคำเธอจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเขาจางเถอให้เธอว่าพุโทโธก็แล้วกัน <c oughs> แต่ลูกสาวก็ดีเป็นเด็กดีเมื่อคุณพ่อบูชาพระเธอก็บูชาบ้างคุณพ่อกราบพระเธอก็กราบบ้างคุณพ่อบอกให้ว่าพทุทโธเธอก็ว่าพทุทโธก่อนจะหลับว่าได้ยินให้คุณพ่อได้ยินเสียงสามครั้งแล้วเธอก็หลับ <c oughs> จะหลับหรือไม่หลับเธอจะคิดอะไรก็เป็นเรื่องของเด็กสำหรับท่านพ่อก็นั่งเจริญพระกรบประานตามปกติ มาวันหนึ่งเวลาที่ท่านพ่อให้เกน,นอนแกนก็นอนให้แกว่าคาว่าพุทโธสามครั้งแกก็ว่าคุณพ่อเข้าใจว่าคนลูกสาวเล็กหลับแล้วก็เริ่มนั่งสมาธิแกก็ลุกขึ้นมาถามคุณพ่อว่าทําอะไรแต่คุณพ่อบอกว่าพ่อจเจริญกรรมฐา,านพ่อทําสมาธิพ่อนั่งภาวนาว่าพุทโธ คุณลูกสาวก็อยากจะทําบ้างก็เริ่มทําคุณพ่อก็สอนให้ว่านั่งแบบนี้นะลูกนะภัพเพียบคนได้การมายคได้เวลาให้ใจเข้าลูกนึกว่าพุทธเวลาเวลาให้ใจออกลูกนึกว่าโธเพียงเท่านี้ลูกจะว่าได้แปนานนั้นไม่นานก็ตามใจอยากจะเลิกมาอะไรก็เลิกความจริงท่านพ่อรู้สึกว่าเป็นคนดีมาก สำหรับคุณลูกสาวนั่งอยู่สักานาทีคนนอนแต่ว่าเธอนอนนะเธอไม่ได้นอนหลับนอนคอยคุณพ่อเลิกพอคุณพ่อเลิกแล้วเธอก็ลุกมาคุยกับคุณพ่อว่าเมื่อกี้นี้นั่งภาวนาว่าพุทโธพุทโธเห็นพระท่านมาองหนึง่งท่านพาไปเที่ยวที่ไหนตัวที่ไหนก็ว่าไปตามเรื่องคุณพ่อก็สงสัย คุณลูกก็ยังอ่านหนังสือไม่ออกเด็กอายุห้ปีก็พยอยอ่านได้บ้างแต่ก็ไม่มีเวลามาอ่านหนังสือหลวงพ่อปานเธอพูดถูกต้องทุกอย่างถึงจุฬามณีเจดีสถานเวทยนันจะวิมานอะไรต่ออะไรก็าตามบางทีก็พูดในหน,น,นังสือนั้นไม่มีเธอก็พูดที่ในหนังสือนั้นไม่มีเธอพูดคุณพ่อก็ไม่รู้สึกแปลกใจ มาแปลกใจที่หนังสือเธอไม่เคยอ่านแต่เคยเธอพูดถูกแล้วต่อมาคุณพ่อก็พามาพบอาตมาที่วัดอาตมาก็ได้แนะนำท่านท่านพ่อบอกว่าอย่ายุ่งนักไม่ช้าจะถูกปิดเพราะว่าเธอถ้าขืนถามสิ่งที่ไร้ประโยชน์ไม่ตรงตามแนวธรรมอารมณ์ของเด็กจะเฟือ จานั้นก็ขอให้ยับยั้งการไต่าถามเสียเรื่องการเชื่อหรือไม่เชื่อว่าในใจจะรู้สึกว่าท่านพ่อหรือท่านแม่จะเป็นท่านแม่จะไม่ค่อยเชื่อนักจะหาว่ารมเป็นอุปาทานก็เลยต้องทัดทานไว้ถ้าสิ่งใดถ้าไม่เป็นสิ่งไร้ประโยชน์ก็ต้องปล่อยเธอไปแล้วปรากฏว่าเด็กคนนี้อายุเพียงเจปีกลับเป็นผู้ใหญ่ของหมู่บ้าน ในหมู่บ้านนั้นทั้งหมดถ้าทะเลาะเบาแวงกันเธอก็เลิกแล้วเธอก็ไปพูดให้เหตุให้ผลเหมือนผู้ใหญ่แนะนําเด็กแต่ความจริงเธอเป็นเด็กแนะนําผู้ใหญ่ก็ทาเอาผู้ใหญ่ในหมู่บ้านรับฟังเธอเชื่อเธอนี่จะเห็นว่าคุณธรรมที่เคยได้มาแล้วในการก่อนเมื่อมาประทะเข้าเป็นแค่นิดเดียวผลก็ปรากฏทันที การสั่งสมบารมีของพระพุทธเจ้าเป็นของจริงสำหรับเด็กผู้ชายคู่แฝดสองคนนั้นก็เช่นเดียวกันผู้ใหญ่มักจะลองเทิร์นที่เล่นซ่อนหาเธอก็บอกว่าเล่นแบบนี้ไม่สนุกเขาถามว่าทำไมไม่สนุกบอกว่าเล่นให้ผมไล่เห็นแบบนี้จะสนุกที่ไหนเล่นให้ผมไม่เห็นบ้างดีกว่าหมดท่าผู้ใหญ่ซ่อนเท่าไรเด็กก็เห็น มีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างเด็กก็เห็นนี่แบ็การหนึ่งนี่เป็นของเก่าติดตามมาแล้วก็มีโยมผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่ในเขตของจังหวัดสุพรรณบุรีเขตนี้จะต่อกับจังหวัดสิงห์และจังหวัดเชยนัดเป็นจุดสามเร้าโยมผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ดูไฟไม่ได้เพ่งกับสินไม่ได้เพ่งอะไรทั้งหมด ท่านอาจารย์ให้พิจารณานามรูปไปเรียนกับท่านอาจารย์ให้พิจนารณารูปนามและนามรูปก็ตามแต่ความจริงไม่ได้ผิดอะไรทั้งก็สอนถูกจะไปหาว่าถ้าทำอะไรเข้าใช้ภา,าวะคือว่าใช้สิ่งที่กล่าวมามันไม่เหมือนกันแล้วก็ของคนนั้นผิดของคนนี้ผิดอันนี้เห็นจะต้องเป็นคนพูดผิดจะผิดได้ยังไง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับอารมณ์ใจเป็นสําคัญไม่ใช่เรื่องของวาจาที่กล่าวมาเป็นสําคัญอาจารย์ก็สอนเรื่องรูปนามรูปนามนามรูปท่านสอนก็นว่ายังไงบ้างกรร็ไม่ทราบเขาแต่มาไม่ได้ใส่ไม่ได้ไล่เลียงแต่ว่าคุณโยมเท่าพุนนี้เวลาหลับตาลงไปเห็นภาพพระพุทธรูปแจ่มใสทุกวัน ไปปรึกษาท่าอาจารย์ท่านอาจารย์ก็บอกว่าเอนั่นเห็นแยกเป็นภาพเผื่อแล้จะเป็นนิมิเกิดขึ้นเป็นกรณีพิเศษไม่ตรงกับความมุ่งหมายในะยวิปัสสนาญาณวารูปนามแต่ถ้าว่าคุณโยมท่าโบนี้เวลาภาวนาวารูปนามทีไรคิดในรูปนามทีไรรูปพระก็ปรากฏขึ้นทุกวันแทนที่อย่างอื่นจงอทั้งเป็นภาพติดใจยอยู่ตลอดเวลา พระพระพุทธรูปยิ่งแจม่มใสขึ้นทุกวันยิ่งมีความผ่องใสสวยสดงดงามไปที่ชื่นจะตาชื่นใจใครจะทัดทานยังไงว่าภาพนี้จงอย่าติดเพราะเป็นนิมิตหลอนแก้ก็ไม่เชื่อถึงเชื่อภาพก็ไม่ไปในที่สุดสามเดือนผ่านไปเวลาการออกพรรษาก็กลับบ้านก็มาเจอพระอาจารย์เด็กๆบทพึงพรรษาเสร็จ ไม่รึษาหาหรือท่านแต่ความจริงพระอาจารย์องค์นั้นก็ทันถือว่าเอาตำรับตำรามาช่วยกันสอนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทไม่ได้ตั้งตนเป็นอาจารย์แต่แล้วว่าใครเข้ามาถามก็บอกว่าตำราว่าอย่างนี้พระองค์นั้นว่าอย่างนั้นพระองค์นี้ว่าอย่างนี้อันนี้ของท่านไม่ผิด แบบนี้ในอังสือเขากล่าวว่าพระพุทธเจ้าทรนตรัสว่ายอย่างนี้ไม่ใช่ของผิดนี่พอมาหาพระงนั้นมาถามว่าเอะฉันท่านอาจารย์ให้พิจารณารูปนามเนี่ยมันไม่ไปสักทีไปไปไม่มาก็นั่งไปนั่งเจอไปนั่งพบเอาพระพุทธร,รูปเข้าทุกทีจะทำยังไง ท่านพระอาจารย์องค์นั้นก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันโยมเป็นการทดลองกันอาตมาก,ก็ยังไม่ได้อะไรก็เป็นผู้ฝึกใหม่เหมือนกันที่มาแนะนำกบญาติโยมพุทธบริษัทที่มารักษาอุโบสถก็แนะนำกันตามตำราแต่ว่าตามตำราเราได้ยินมาจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียงที่พระท่านพูด ท่านบอกว่าภาพที่ปรายกฏเป็นรูปพระพุทธเจ้าอย่างนี้จัดเป็นพุทธานุสติคำมัฐานให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธตรงไปเลยทีเดียวคุณโยมพูดเท่าก็ใช้คำภาวนาว่าพุทโธจับภาพพระครนี้ภาพพระเริ่มแจ่มใสามากต่อมาใครพูดปรารภกันถึงเรื่องอะไรในแดนไกลแสไงไกล ภาพอน,นั้นปรากฏกับคุณยายและคุณโยมเท่าเสมอท่านก็ปรารบเรื่องบุคคลที่มีชีวิตอยู่ก,ก็นั่งฟังอยู่ด้วยล้วถามว่าคนนั้นเขารูปร่างอย่างนั้นใช่ไหมคนนี้รูปร่างอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงท่านก็ปรารบันถึงคนตายคุณโยมก็ถามว่าก่อนจะตายเนี่ยคนนี้เขามีอาการอย่างนี้ใช่ไหม ขณะที่ยิงยังดีๆอยู่มีปฏิปทาแบบนั้นใช่ไหมแล้วก็ตรงตามความเป็นจริงนี่ระบรรดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงหรือท่านนักปฏิบัติทั้งหลายขึ้นชื่อว่าปัจจัยเดิมที่มีมาอยู่ก่อนที่เป็นพุทธโคสาจารย์กล่าวว่าถ้าเคยได้ทิพยุขยานมาในชาติก่อน ชาตินี้ไม่ต้องทำอะไรมากเพียงแค่รวบรวมกำลังใจเป็นสมาธินิดหนึ่งของเก่าเดิมก็จะเข้ามาถึงตัวก็เช่นกับเด็กเั้งสามคนกับคุณยายผู้เท่านิดหนึ่งนี่เรียว่าของเก่าอันนี้เราก็มานั่งคุยกันต่อไปว่าการเจริญเพื่อ ทิปรยุคคุยานจาเป็นไหมว่าต้องใช้กสินทั้งสามแบคกควกมจริงแบบปฏิบัติในการเจริญทิพยุคุยานนี่มีมากไม่ถือว่าจําเป็นเสมอไปถ้าต่มาจะบอกว่าจะใช้อารมณ์สมาธิตอนไหนก็ได้มันก็จะผิดเพราะมันอาจจะได้แต่เฉพาะคนที่เคยได้มาในใช่ก่อน เป็นอันว่าในตอนนี้ก็เชื่อในวิสุทธิมรรคไว้ก่อนเมื่อถ้าต้องการเจริญที่ประยคุยงก็เพ่งไปเพ่งสีขาวเพ่งแสงสว่างนี้ตามแบบฉบับอีกในหนึ่งท่านไม่ใช้อารมณ์เพ่งท่านใช้อารมณ์กระทบจิตเฉยๆตามแบบฉบับตามตำราท่านเรียกว่าไม่ขจิต มีในหนึ่งเคยกว่าเมฆดันเมฆดันเนี่ยแตามาไปอ่านแล้วท่านในชีว่าเมฆดันก็ได้แก่อโลกาสินั่นเองแต่ใช้ชื่อไปเรียกเมฆดันเขาเลยทะเลาะก,กันนาทีก่อนนี้ไปดูแล้วท่านบอกว่ามีอะไรตัวอะไรบูชาอย่างละเจ็ดหมดแล้วให้เพ่งภาพอันใดแสงสว่างข้างหน้าภาวนาว่าอโลกสินาง แล้วแอบไปให้ชื่อว่าเมฆดันอันนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและบรรดาพญายโยคาวาจรทุกท่านถ้าเวลาท่านอ่านตำราแล้วก็ต้องระมัดระวังหน่อย <c oughs> ชื่อเก่าเขาดีๆเรียกว่าโลกสินกสินแสงสว่างตำราฉบับนั้นท่านบอกว่าเมฆดันก็กลายเป็นคนยกเมฆก,กลายเป็นตำราแบบอื่นไป นี่เรื่องการตั้งชื่อตั้งเสียงนะ่ามีความสำคัญมากมันก็ยากอยู่เหมือนกันเมฆดั่งก็คืออโลกสินนี่อันอันที่จะกล่าวเมื่อกี้นี้เป็นเมฆขจิตท่านภาวนาว่าพุทธทางเมฆนิมิตจิตตังมะอาอ,อุธรรมังเมฆนิมิตจิตตังอ,อุอะมะสังขังเมฆนิมิตจิตตังอ,อมามะอ,อุ อันนี้ถ้าเรียกว่าเมฆขจิตแล้วฟังคำภาวนาดูก็แล้วกันเมฆหรือไม่ใช่เมฆความจริงคำภาวนาว่าหาคำภาวนานั้นหาเมฆไม่ได้เลยพระพุเทธเจ้าท่านมีรมแจ่มใสแล้วไม่มีอะไรเป็นเมฆมาบางังหาเมฆที่ไหนมาบางังพระองค์ก็ไม่ได้ พระธรรมที่องค์สมเด็จพระจอมตายรวบรวมเข้ามาก็เป็นธรรมรเศษมีสภาพแจ่มใสไม่มีเมฆที่ไหนจะมาบางังสังคังคือพระอริยสงฆ์ที่บรรลุธรรม,มิเศษเป็นอรหันต์ไปแล้วก็มีอารมณ์จิตใจผ่องใสเหมือนกับแก้วประกายเพึกไม่มีเมฆมาบางังแต่ว่าทำไมตรรมราเรียกว่าเมฆขจิตดู นว่ากันตามจริงและบทนี้เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติกรมฐานรวมรวมพระพุทธเจ้ารวมพระธรรมรวมพระสงฆ์มะอาอุอุอามะอา,อามะอุหมายความไม่ยังไงาตมาไม่ทราบไม่ขอตีความหมายเป็นทัศนะการแถมของอาจารย์แต่ก็ดีเหมือนกัน อันนี้ท่านไม่ใช่อะไรฉันใช้คำภาวนาอย่างเดียวให้จิตทรงตัวว่าพุทธังเมฆนิมิตจ,จิตตังมะอุธรรมังเมฆนิมิตจ,จิตตังอุอมะสังคังเมฆนิมิตจ,จิตตังอะมะอุให้ภาวนาให้เป็นปกติในตอนต้นท่านไม่จับภาพนิมิตใดๆทั้งหมดเทวว่าไปตามสบายว่าไปตามนี้คาถาบทนี้ ให้ทรงจิตอยู่ในคุณพระัตนาตรายทั้งสามปะการจิตทรงตัวอยู่ไม่ต้องหานิมิตไม่ต้องหาเครื่องหมาย <c oughs> มีคนเอาไปใช้กันมากมายปรากฏว่าเป็นของดีมากกระทบอารมณ์ได้โดยฉับพลันรู้ทันทีทันใดดีไม่ดีรู้ก็ตั้งหวยเลขลอตเตอรี่เนี่ยรู้ได้เป็นอย่างดีแต่ว่าไม่มีใครเขาบอก คนที่ได้มาจากกําลังชานสมาบัติได้จากความดีนี่เขาไม่มีจิตใจจะไปพ้นไขรสมควับจริงการรู้อย่างนี้ถ้ารู้จริงๆแต่คนดีแล้วเขาก็ขอผ่านเลยไม่ขอรู้ต่อไปเ็าไม่เกิดประโยชน์บางทีถึงอัไทยไฟฟ้าที่อยู่ที่ไหนของไต้รวมผ่าไทายถูกต้องหมด ทายถูกต้องกระทั่งลมให้ใจเข้าออกและโรคภายในกายทายถูกหมดโรคว่าโรคอย่างนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรนี่เป็นอันว่าทิปยุคุยานีวิธีที่จะฝึกเข้าถึงได้หลายทางหลายสายไม่ใช่แต่เฉพาะสองสามสายตาน,นี้กล่าวมานี่เป็นการแนะนำกัน ประเดี๋ยวจะหาว่าถ้าไม่มีไฟไม่มีสีขาวไม่มีแสงสว่างจะทำยังไงก็เป็นอันว่ารักษากำลังใจให้เป็นสมาธิยาวแบบไหนก็ได้นี่ก็อาตมาต้องขอตอบว่าเอาแบบไหนก็ได้แต่ห้มันจริงจังสักแบบหนึ่งถ้าจิตของเราเป็นสมาธิเข้าถึงจุดจริงๆถึงไม่ต้องการทิพยุขยานมันแค่เกิดทิพยุคยานก็เกิด ยังไงยังไงก็ต้องเกิดแน่เหมือนกับคนเราเดินทางไปหาทะเลเดินทางไปสายนั้นมันต้องลงทะเลแต่จิตเนื้อแท้ของท่านผู้เดินทางไม่ได้มีความประสงค์ว่าจะไปพบทะเลและก็ไม่เคยรู้จักเลยว่าทะเลมันเป็นยังไงมันเดินมาเดินไปเดินไม่เลี้ยวเดินไม่หยุด ไม่ยับยั้งในการเดินในเมื่อเหนื่อยเมื่อล้ามากก็หยุดสักชั่วคราวมันหายเหนื่อยแล้วก็วิ่งต่อไปเดินต่อไปเป็นอันว่าท่านผู้นั้นก็เลยถึงทะเลโดยไม่ตั้งใจข้อนี้อุปมาชั้นใดถ้าให้อัตมาวินิจัยก็ต้องขอวินิจัยว่าการเจริญที่เป็นจุยาน ขึ้นอยู่แก่กำลังสมาธิของจิตเพราะว่าคนที่ได้ทิพยคุยานที่ไม่เคยผ่านกาวสินสามมาเลยนี่มากมายเหลือเกินเพราะวรณนาว่าพุทโธธรรมโมสงคโฆก็มีทิพยคุยานแล้วก็มีหลายท่านอากถาพระประเจกพรพุทธเจ้าคือขึ้นต้นว่าวิระทโยวิระโคนายัางเป็นตน้น เอาไปภาวนาเพื่อความอยู่เป็นสุขเพราะว่าท่างกล่าวว่ากระาบทนี้มีลาบมากใครที่ภาวนาเว้นแล้วจะมีความเป็นอยู่เป็นสุขมีลาบเสการามากถ้าทำจิตเป็นสมาธิสมาธิสูงเท่าไรมากราบมากเท่านั้นคำว่าลาบหรือว,ว่าคำมรวยเป็นเครื่องจูงใจ เป็นเหตุด้ท่านทั้งหลายผู้นั้นก็มีความขยันหมั่นเพียร <c oughs> และผลก็เป็นไปตามนั้นเป็นไปตามความเป็นจริงถ้าสมาธิสูงขึ้น <c oughs> <c oughs> การทำมาหาได้การลาบสการะมันก็มากขึ้นจริงๆนักนาเข้าก็มีหลายท่านด้วยกันจิตของท่านผู้นั้นก็เข้าถึงทิพยโกยาน สามารถรู้เหตุการณ์ต่างๆได้ตามที่ตนตรัถนา <c oughs> นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นนั้นว่าการฝึกทิพยจุยาเน,นี่เจะว่ากันตามแบบจริงๆก็ได้หรือแต่ว,ว่าไม่ได้ตั้งใจแย่เป็นทิพยจุยาถ้าจิตมันเข้าถึงจริงๆมันก็ต้องเป็นทิพยตจุยาเหมือนกัน ก็เหมือนกับคนที่เดินทางไปทางสายของทะเลแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปทะเลแต่เมื่อเดินถึงที่สุดมันก็ไปทางสายนั้นมันตรงทะเลเนี่ยเมื่อเดินไม่หยุดมันก็ชนทะเลเข้าข้อนี้มีประมาณชั้นใดแม้ว่าบรรดาท่านพุทธบริสัททั้งหลายที่ปฏิบัติไปไม่ได้ตั้งใจปรารถนาจะได้ทิพยคุยานแต่ได้ว่าในที่สุดมันก็ต้องได้ เพราะอะไรเพราะกำลังใจเข้าถึงอรบ,บัรดาท่านพุทธบริษัทธ์หลายสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็เห็นว่าหมดเส็นแล้วเพยขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีทำใดที่องค์สมเด็จพระชินทสีบรมศาสดา,ส,าสัมมาสัพพุทธเจ้าสมบรุ์แล้ว ขบันดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านจงได้รับผลนั้นตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้วนั้นโดยฉับพลันเถิดสวัสดี <c oughs>